คุณก็เอาเต็นท์มากางแล้วเฮากะ
เทพื้นก่อน
หน้าเสือ
ค่อยๆทำ
ของเขาเมื่อสองอันของเขาสองอันนั่นละเออ
อ๋อมาสองอัน
ของเขาสองอันนี่ของไอ้พ่อเดี๋ยวนึง
หัวมาเมื่อกี้ก็เลย
กับอันนี้อันนึงของเพื่อนน่ะ
นี่เอาแล้วลูกเอ้ยตัวไหนของ ลงกันแล้วอุปกรณ์ก่อสร้าง
กันได้สร้าง ผมบอกให้ลื้อบ่ลื้อนะ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ทัน นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเท
ไปหากินข้าวไป
ของเสือพาไป
ป้าไปนี่บ้านนี่เจ้าของบ้านเขาทับเอาหน้าปูนเลย
เออเจ้าของบ้านเขาเอา
เป็น ไม่ต้องตอบ
อยู่กับลุงก็ต้องเป็นทุกอย่าง มหาลัยชีวิต
อันนี้
คุณลุงมาถือ
อันนี้เขาเกลี่ยหินมาแล้วนี่นี่ถมตรงเนี้ยเกลี่ยเกลี่ยถมเลย
อืม
นี่นะคะคือ
เอาเอาน้ำส้วมได้ไหม ไม่เอา
อ่ะแจกน้ำแจกน้
ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า
เอาเกี้ยงดื่มเด้อเกี้ยงดื่มเด้อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
คุณยายไหม
ได้ทุกคนนะคะหยิบได้
เอาแม่เกี้ยงดื่ม
เที่ยงดื่ม
สปอนเซอร์ก็มี
ได้ทุกคนค่ะ
ำอ่ะดื่มน้ำดื่มน้ำทุกคนดื่มน้ำ ไอ ไฮโอกับเบานุกข้างหลังด้วยสมอนชาแนล
ตามนั่นนะตามขึ้นรถนะ
สมอนชาแนลสมอนข้างหลังด้วยเด้อ ไฮโอกับเบานุข้างหลังด้วย
สปอนเซอร์ก็มี
โอกับเบานุข้างหลัง
แล้วลูกแล้วลูกหยิบหยิบหยิบลูก
อย่างนี้
มีสไปกับสปอนเซอร์
เป็นเป็นยาหนิงครับเก็บเลย
เอาโอได้แล้วเหรอ
ใครรักเหลืออีก ลูกอ่างได้
ลุงหว่างไปไหนอ่ะนู่นนู่นลุงหว่างยังไม่ได้นู่นเอาได้แล้วบอก
ไปตรงนู้นเลยเอาไป เหลือใคร
โอ้ได้แล้ว น้องมนได้ยังน้องมน วันนี้ก็ขอบคุณนะฮะเพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์นะครับนะทางที่อยู่ที่จำปาดง แล้วก็ตรงดิ่งมาจากกกอกมาได้ยังไงลุงวางงงมากเลย
มาจาก ขับรถเอ็นผ่าน
มากับรถเอ็ดบาท
ครับผม
กลับไปสองวันกลับมาอีกแล้ว
ครับ
โชคดีนะฮะได้มาช่วยเทปูนบ้านพี่เสือพอดี
โชคดีมาก
โชคดีมากนะฮะ
เหล็กของใครมา ห่วงแต่พี่นิกกันแหละ มันจะไปประเดิม